อำเภอพิมาย ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดนครราชสีมา มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอโนนแดงและอำเภอประทาย ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอชุมพวง ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอห้วยแถลงและอำเภอจักราช และทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอโนนสูงและอำเภอคง ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนที่ 7 พิมาย ภายใต้การนำของดร.วัฒนชัย ธีระศิลาเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 โดยมีนายวินัยอริยเดชเป็นประธานศูนย์เครือข่าย มีโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายจำนวน 23 โรงเรียนดังนี้ โรงเรียนบ้านกระเบื้องใหญ่ โรงเรียนบ้านสำริด โรงเรียนท้าวสุรนารีระดมอนุสรณ์ โรงเรียนบ้านท่าหลวง โรงเรียนบ้านชีวาน โรงเรียนบ้านทับควาย โรงเรียนกุนโน โรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมาย โรงเรียนบ้านดอนแซะ โรงเรียนบ้านซึมศิลราชนุเคราะห์ โรงเรียนบ้านม่วงขามประชารักษ์ โรงเรียนบ้านดอนเข้า โรงเรียนมะค่าสามัคคี โรงเรียนบ้านหวายโนนโพ โรงเรียนบ้านโนนม่วง โรงเรียนวัดวังน้ำ โรงเรียนจานตำรา โรงเรียนบ้านท่าแดง โรงเรียนบ้านซาด โรงเรียนบ้านถนน โรงเรียนบ้านเตยประชาบำรุง โรงเรียนชุมชนบ้านวังหิน และโรงเรียนบ้านคล้า มีการดำเนินการจัดการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมความสามารถของผู้เรียนที่หลากหลาย ทั้งทางด้านวิชาการ ดนตรี กีฬา ทักษะอาชีพ และการดำรงชีวิต ปลูกฝังให้ผู้เรียนรักและเห็นคุณค่าของประเพณี วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ มีแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่ามากมาย ได้แก่ ปราสาทหินพิมาย ไทรงาม อนุสรณ์สถานวีรกรรมทุ่งสำริด ควรค่าแก่การศึกษาเรียนรู้ และดูแลให้คงอยู่สืบไป ถิ่นอุตสาหกรรม เครื่องหวายงามล้ำค่า กระยาสารทรสเด็ด เป็ดย่างรสดี ผัดหมี่พิมาย ยอดมวยไทยยักษ์สุข สนุกพายเรือแข่ง แหล่งแมวสีสวาท ปราสาทหินถิ่นไทรงาม เรืองนามประเพณี วีรกรรมทุ่งสำริด ศักดิ์สิทธิ์พระพุทธวิมายะ